บ่ายสามห้าสิบเจ็ดนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาสองห้าหกเจ็ด นึกว่าวันนี้วันที่สิบเก้า เอ้ยยี่สิบ เริ่มต้นปั่นจักรยานไปเที่ยว รถใครมาจอดตรงนี้ สาเหตุปั่นจักรยานเพราะว่ามันตั้งด่าน แต่ไม่ตั้งก็ก็น่าจะปั่นดีเพราะว่า ออกกำลังกายก็ปั่น เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างหน้านะ ประมาณสามสิบนาทีถึง ดูสระว่ายน้ำ ผ่านวัดผาที่มีความหลัง